สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับผมเหม่งเกษตรกรนอนเว็นครับวันนี้พามาดูมะเขือเทศเซอร์ลาริโนที่ทำการชำยอดไว้นะครับชำแขนงไว้เนาะว่าตอนนี้ออกรากแล้วหรือยังนะครับ คุณผู้ชมครับวันนี้พามาดูมะเขือเทศเซอร์ลาริโนมะเขือเทศเชอรี่ที่แพงที่สุดนะครับตอนเท่าที่ตอนนี้เท่าที่เห็นนะครับ ด้วยเนื่องจากความแพงและความหายากของเมล็ดนะครับตอนนี้ปลูกไปแล้วนะครับมี มีลูกแล้วติดลูกแล้วแล้วก็แตกแขนงออกมาเยอะนะครับผมเลยมีความคิดว่าตอนอยู่เกาหลีเนี่ยผมเอายอดเอาแขนงมันไปชำนะครับก็เลยคิดว่าจะเอามาลองกับสายพันธุ์นี้นะครับก็เลยเอาลองมาชำดูนะครับ ปรากฏว่าตายไปค่อนข้างเยอะพอสมควรครับตายไปน่าจะประมาณครึ่งหนึ่งนะครับเนื่องจากเอาแขนงเล็กมานะครับแต่ยอดที่เหลือนะครับมีความหวังว่าจะเกิดรากนะครับเดี๋ยวจะมาดูกันนะครับวันนี้นะครับ ก็คือต้นนี้เลยนะครับเพิ่งถอดออกมาเมื่อกี้เลย นะครับ แตกรากแล้วนะคุณผู้ชม ถ้าแตกรากแบบนี้เราเองก็สามารถนำไปปลูกได้แล้วนะครับ ก็ให้น้ำปกติเนาะแล้วก็ เอาไปปลูกได้นะครับอันนี้ชำไว้เป็นเวลาประมาณ สองอาทิตย์ เห็นจะได้นะครับสองอาทิตย์หรือสามอาทิตย์น่าจะสองอาทิตย์นะคุณผู้ชม นะครับ วิธีของผมก็คือตัดมานะครับใช้อะไรคมๆผมในที่นี้ผมใช้ ใบมีด ใบมีดโกนหนวดเลยนะครับตัดมาแล้วก็มาแต่งรากที่มันมาแต่งรอยแผลที่มันเป็นรอยช้ำนะครับออกแล้วก็ริดใบออกนะครับจะเห็นว่ามีรอยริดใบออกนะคุณผู้ชม เหลือแต่ยอดนิดหน่อยนะครับ แล้วก็มาชำนะครับในวัสดุที่เป็นวัสดุ เพาะกล้าเลยนะครับมีพีทมอสขุยมะพร้าวแล้วก็ปุ๋ยนะครับแต่ลดปุ๋ยเพิ่มขุยมะพร้าวให้เยอะขึ้นเพื่อไม่ให้ชื้นมากนะครับ แล้วก็ ตอนแรกเอาใส่ถุง ใส่ถุงเบอร์ใหญ่นะครับยี่สิบคูณสามสิบไว้ มันก็มีความชื้นดีมันก็ไม่ค่อยเหี่ยวมากนะครับแล้วก็ติดแล้วนะครับตอนนี้อย่างที่คุณผู้ชมเห็นไปเมื่อกี้นะครับก็เดี๋ยวจะลดน้ำแล้วก็รอโตกว่านี้ฟื้นกว่านี้แล้วก็จะเอาไปลงปลูกนะครับส่วนใครที่อยากได้นะครับอดใจรอนิดนึงเราอาจจะมี ชำขายเหมือนกันนะครับแต่ว่ายังไม่แน่ใจว่าจะขายไหมเพราะเราอยากปลูกให้เยอะๆไว้หน่อยนะครับเพราะว่ามะเขือเทศสายพันธุ์นี้ได้ข่าวมาว่าอร่อยนะครับ ก็ลองดูนะคุณผู้ชมเผื่อถูกใจมะเขือเทศสายพันธุ์ไหนนะครับก็ลองเอาไปชำดูนะครับนี่อันนี้อันที่มัน มันชำไม่ติดนะครับชำไม่ติดเนาะ นี่นะครับกวงเน่าไปเลยแห้งแบบนี้ไปเลยนะครับ โอเคครับวันนี้หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่คุณผู้ชมนะครับเหมือนเดิมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถูกใจกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยครับฝากองค์ความรู้ตรงนี้ไว้เผื่อเอาไปใช้นะครับวันนี้ผมเหม่งเกษตรกรนอนเว้นลาไปก่อนนะคุณผู้ชมสวัสดีครับ